ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิว skin ปืนแม็ก10นั่นเองนะครับ ในตู้สุ่มปืน Lucky Royale นะครับมา อันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ skin ปืนแม็ก10นะครับค่าสถานะของปืนคือระยะบวก2แม่นยำบวก1ความเร็วเคลื่อนที่ลบ1นะครับ นี่สามารถแสดงหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงกิจกรรม นี่กิจกรรมมันก็อยู่ในนี้นะครับ อันนี้นี่มันจะมีถาวรกับ 24 ชั่วโมงนะครับ นี่ แล้วก็จะมีแถบชื่อสังหารขึ้นด้วยนะครับ แล้วผมวันนี้นะครับผมก็จะ ตอนนั้นนะผมบอกคุณผู้ชมใช่ไหมครับ ว่าผมจะรีวิวสีขั้นสูงใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาชุดสีขั้นสูงเนี่ยมารีวิวในคลิปนี้แทนนะครับ ของผู้หญิงนะคลิปที่แล้วรีวิวของผู้ชายไปแล้วเดี๋ยวอันนี้ของผู้หญิงบ้าง รีวิวพร้อมกับ Max Skin Max 10 วันนี้มากับ PS Over คนเดิมเพิ่มเติมคือผมตั้งฉายาให้ว่าไก่กาอาราเล่นะครับ วันนี้เราไปลุยกันในโหมด rank กับคุณนัท โหมดทีมนะครับ ในโหมดจัดอันดับนะครับเดี๋ยวผมถามนัทก่อนว่าจะเป็นแบบคู่หรือแบบทีม คุณนัทจะไปเป็นแบบคู่หรือแบบทีม
แล้วแต่
แล้วแต่อ่ะ เอาแบบทีม หรือแบบคู่ เอาแบบคู่แล้วกัน 3 2 1 2 3อ่ะ ผมก็กดสุ่มทีมแล้วนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวรอค้นหาก่อนว่าง่วงนอนอ่ะ ไม่ได้นอนมานานนะ โอ้ยง่วงนอน เฮ้ย ง่วงนอนเว้ย มา เข้ามาในเกมแล้ว ตอนนี้นะครับผมได้ชุดสายฟรีของกิจกรรม Ascent มาแล้วนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าน่าจะ อาทิตย์หน้าผมกะว่าจะถ่ายคลิปนักเลยนะครับของกิจกรรม Ascent นะครับ นี่ skin ปืนแม็ก10เรา มีเอฟเฟกต์เยอะมากเลยนะครับ นี่ GM เนี่ยออกสีเขาเรียกว่าไงอ่ะ สีเอฟเฟกต์เนี่ยออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ สีกลมกลืนกันในเกมมาก สวยมากเลยนะครับ สมชื่อนะครับว่าเป็นเกม Free Fire สวยมากเลยนี่ นี่สวยงามมากเลย นี่นะครับเป็น skin ว้าว มีเอฟเฟกต์เยอะนะ ตอนแรกเนี่ยกิจกรรมอันนี้มันบั๊กนะ ตอนแรกกิจกรรมอันนี้มันบั๊ก ไม่รู้นะว่าบั๊กหรือเปล่า แต่ผมเห็นมัน GM เขาปรับแก้แล้ว เดี๋ยวเราเปิดไมค์คุยกับ IPSO บ้าง อันนี้ไอที่ผมเรียกว่า PSO อ่ะคือชื่อเก่ามันนะ มันตั้งตามคนดัง มันชอบคนดังไอคนนั้นไม่ ไอเพื่อนผมมันชอบคนดัง มันเปลี่ยนชื่อเราเป็น ASMRFF ล้อล้อล้อ ลงไหนกันดี โอเค ผมโดนมันเมินอะ PS เปิดไมค์ได้เปล่า เฮ้ย โอเค คุณผู้ชม ผมโดนมันเมินอีกละ เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามันหลุดอะเน็ตมันยัง9 บาทอยู่ด้วย เอาเฮ้ย เฮ้ย PS เปิดไมค์หน่อย ผมชอบเรียกว่ามันว่า PS ไปเลยเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่ามันเป็นชื่อเก่ามันนะมันตั้งว่า PS over เฮ้ย ตรงนี้น่าจะมีของอยู่นะ ถ้าเดาไม่ผิด มีอยู่หรอก เพราะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่บ้านนะครับ เข้ามาในบ้านเจออะไร โอเค ไม่เจอปืนเลย เฮ้ย เจอแม็กเจ็ดก็ถือว่าโชคดีนะ ทำไมเหล็กจังวะ เอ้ย ตอนนี้นะครับ PSO คือเจอคน PS เฮ้ย เอาว่ะ PS ต้องสู้ให้ได้นะ ไอ้ที่ผมเรียกเพื่อนว่าผม PSO เนี่ยผมอธิบายเลยนะครับว่ามันเป็นชื่อเก่าของเพื่อนผมเองนะครับ มันตั้งชื่อในเกมแบบเหมือนคนดัง เป็นอะไรก็ไม่รู้แม่งชอบตั้งชื่อในเกมเหมือนคนดัง ไปกันเลย แล้วประเด็นคือเราอยู่ติดกับวงฟ้าในโรงงานด้วยนะ ตอนนี้นะครับผมมี skin ปืน UMP กับ แม็ก 7ยังหาแม็ก 10ไม่เจอเลย ใครก็ได้ เราขอแม็ก 10ตี เพราะว่าวันนี้เราจะมารีวิว skin ปืนนั่นเอง โอเค เพราะว่าผมต้องตายสิท่า มันมีคนมาจากหอนาฬิกากำลังตามล่าพวกผมว่า เพราะว่าผมต้องแยกกันนะ ฮะ มีคนที่วงฟ้าครับ อุ้ย มีแต่ปืนใกล้ ไม่มีปืนชาร์จ เอ้ย เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ มีแต่ปืนชาร์จ ไม่มีปืนยิงไกล คุณนัทหาเหรียญชุบเลย โอ้ หาปืนยิงไกลไม่เจอ มีแต่ปืนชาร์จสู้ไม่ได้ แต่เมื่อกี้ลาก UMP ติดหัวไปเม็ดหนึ่งแล้วนะ59มันเป็นระยะไกลไง ถ้าระยะใกล้เนี่ยไม่พลาดแน่ๆ นี่ครับ PS Over โอ้โห ใส่แว่นนะครับ คนนี้ใส่แว่นในเกม เย็ดเย็ดเย็ดแอคว่ะแอคว่ะ มาเสียงในเกมก่อนนะ เสียงในเกม ประมาณนี้เนาะ PS Over นะครับ จังหวะนี้ ไปกันเลย ว้าย มีคนเปิดประตูแล้ว เย็ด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 สวย เฮ้ย มันเข้ามาในนี้นะ มันมาฟาร์มของ มันเปิดได้นะครับคุณผู้ชมตรงนี้ก็ เฮ้ย ตรงนั้นมีเหรียญ500เหรียญอยู่เว้ย เย็ดเย็ดเย็ด500เหรียญ นี่ไง เย็ดเย็ดเย็ด ASMR เนี่ยตอนดูชื่อมัน มันชื่อว่า ASMR ใช่ไหมล่ะ แต่ผมช่างตั้งฉายาให้มันว่าไอไก่กาอาราลี่ ตอนนี้นะครับ เด็กแว้นในกาลีน่ากำลังขับรถเหินนะครับ ตอนนี้ขับรถ ไปเรื่อยๆนะครับ จังหวะนี้ skin รถมอเตอร์ไซค์ นี่นะครับเป็น skin รถมอเตอร์ไซค์ที่เองแจกฟรี ในกล่องจดหมาย นี่ เฮ้ย คิดยังไงวะเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นเขา แต่มันก็ขึ้นได้นะแต่มันจะช้านิดนึงหรือเปล่า ช้าหน่อยอะ ตอนนี้นะครับ PS Over ครับผม Thank you นะ PS ไม่ได้คิดจะว่าคนดังหรือว่าดูถูก แคนเขานะครับ แต่ผมพูดเล่นๆกับเพื่อนไม่เฉยนะครับ พูดเล่นๆกับเพื่อนไม่เฉยเพราะว่ามันตั้งชื่อเก่าเนี่ยเป็นชื่อคนดังไง ไม่นะ yes ดูเลือดมัน เย็ดเอ้ย รอดปะวะ เดี๋ยวไปเอากระเป๋า3ที่ PS Mark ไว้ก่อน โอ้ PS ไหนอะ เอ้า มันมาว้าว เฮ้ย ผมเสียวนะ ผมใจหายวับเลย เฮ้ย ผมเสียวนะเฮ้ย เอาเน็ตปิงอะไรตรงนี้ โอ้ไม่มีปืน เพิ่งลงอ่ะ จะมาเอาเป่าสารสักหน่อยแม่งเจอคนเฉย ตอนนี้นะครับมีเด็กกำลังเก็บของแล้ว PS โอ้โหก็ โอ้ยเน็ตปิง เน็ต9 บาทนะครับบ้านผมนี่นะครับเน็ต9 บาท เรียบร้อยเน็ต9 บาทผม พ่อผมได้ไปจ่ายรายเดือนมาอย่างว่าค่าเน็ตบ้าน เฮ้ย เดีย โอเคเน็ต ไปขึ้นสวรรค์ซะ เฮ้ยวันนี้จะได้คลิปเปล่าวะ ยังหาแม็กซิไม่เจอ คุณนะคุณเจอแม็กซิปปะ เจอแม็กซิแล้วบอกด้วยเราจะทำ เย็ดเย็ดเย็ดอย่างผิว โอเค ผิวแค่ไหนก็สู้ตีหนึ่งไม่ได้นะครับ แล้วที่อะไรนะ -6 12 12บวก2 2เป็น4 24แสดงว่าผมได้ครึ่งของ แสดงว่าผมได้เกือบครึ่งประมาณ2นะครับ อ่ะ สวัสดี ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ โอ้ยง่วงนอนไม่ไหวแล้วไม่อาจต่อแล้ว